เมย์ ปทิดาเผยสาเหตุลอยกระทงกับน้องมายู2คน ไร้ภาพหนุ่มกรรชัยนานแล้ว เมย์ ปทิดาดักคอดราม่าเผยสาเหตุลอยกระทงกับลูกสาวน้องมายู2คนแม่ลูก ไร้ภาพหนุ่มกรรชัยมาร่วมเฟรมด้วยนานแล้ว เรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสำหรับน้องมายู ลูกสาวของหนุ่มกรรชัยและเมย์ ปทิดา ที่ฉายแววความสวยเหมือนกับคุณแม่ และความเก่งแบบคุณพ่อมาแบบเป๊ะๆ และเมื่อวานนี้ทางด้านเมย์ ปทิดาได้โพสต์รูปภาพของน้องมายูใส่ชุดไทยในเทศกาลลอยกระทง ชุดสีชมพูหวานแหวว พร้อมรอยยิ้มหวานๆ โดยทางด้านแม่เมย์ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า วันลอยกระทงใส่ชุดไทยไปโรงเรียนเช้านี้ แถมงานนี้เมย์ ปทิดายังเผยสาเหตุที่ไร้รูปคู่หนุ่มกรรชัยร่วมเฟรมครอบครัว โดยเมย์ ปทิดาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า พามายูมาลอยกระทงค่ะ ปีนี้พามาโรงแรมเพนนิซูล่า เพราะติดใจมากี่ทีกี่ทีก็ดีงาม ทั้งอาหารทั้งบรรยากาศ คุณพ่อทำงานมาไม่ได้นะคะ